กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13 ET Arena เช็คก่อนเกม เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอเลือกคู่เด็ดๆมานำเสนอทุกท่านดีกว่า ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับในเวลาตี 2 ไบเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไบเยิร์นมิวนิกนะครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แข่งไปทั้งหมด 28 นัดมี 59 แต้ม ชนะ 17 เสมอ 8 แพ้ 3 5 นัดหลังสุดของไบเยิร์นมิวนิกนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ 2 ของตารางในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งไปทั้งหมด 30 นัดมี 70 แต้ม ชนะ 22 เสมอ 4 แพ้ 4 5 นัดหลังสุดของซิตี้นะครับชนะ 5 นัดรวด ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกที่ 2 นะครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกุมความได้เปรียบจากเกมแรก แต่เรือใบสีฟ้านะครับมีสถิติเกมเยือนในรายการนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉะนั้นเจ้าบ้านอย่างเสือใต้นะครับจะโหมเกมบุกตั้งแต่เสียงนกหวีดดังเพื่อหาประตูแรกให้ได้เร็วที่สุด แต่มันก็เหมือนดาบสองคมเพราะเมื่อโหมหนักแนวรับก็จะดันสูง ถือว่าเป็นเรื่องผิดพลาดของไบเยิร์นมิวนิกนะครับที่ดึงโทมัสทูเคิลเข้ามาคุมบังเหียน เก็บชัยชนะได้เพียง 2 นัดจาก 5 เกมแรกที่คุมทีม และไบเยิร์นนะครับมีคลีนชีทเพียงแค่นัดเดียวจาก 7 เกมหลังสุด เป็นสถิติเปิดตัวในฐานะผู้จัดการทีมของเสือใต้ที่ย่ำแย่ที่สุดในช่วงเวลา 10 ปีหลัง ด้วยผลงานของแมนซิตี้ตอนนี้นะครับเก็บชัยชนะไป 10 นัดติดต่อกันในทุกๆรายการและไม่แพ้ใครเลย 14 ครั้งสุดท้าย สถิติที่น่าสนใจนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอัตราการยิงอยู่ที่ยิงได้ 76% จากเกมเยือนทั้งหมดในฤดูกาลนี้ ไบเยิร์นมิวนิกนะครับเสียประตู 6 จาก 7 นัดหลังสุดโดยเสียไปทั้งหมด 13 ประตู ไบเยิร์นมิวนิกนะครับทำประตูในบ้านได้ทุกนัดตั้งแต่ฤดูกาลนี้ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.95 ประตูต่อนัดที่อาริอันอารีนา แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยิงได้ 3 ประตูขึ้นไปใน 6 นัดล่าสุดติดต่อกัน จบ 90 นาทีครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 เรามากันที่คู่ที่2นะครับในเวลาตี 2เช่นกันอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบนฟิก้า อินเตอร์มิลานนะครับอยู่อันดับที่5ของตารางในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี แข่งไปทั้งหมด30นัดมี51แต้ม ชนะ16เสมอ3แพ้11 5นัดหลังสุดของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับเสมอ1แพ้4ทางด้านเบนฟิก้านะครับอยู่อันดับที่1ของตารางนะครับในลีกสูงสุดของโปรตุเกส แข่งไปทั้งหมด28นัดมี71แต้ม ชนะ23เสมอ2แพ้3 5นัดหลังสุดของเบนฟิก้านะครับชนะ3แพ้2ในนัดแรกนะครับอินเตอร์มิลานเก็บชัยชนะและกุมความได้เปรียบมาถึง2ลูกในนัดนี้นะครับกลับมาเล่นที่อิตาลีบ้านของทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานฟอร์มของทั้งสองทีมในช่วงหลังๆนะครับอาจจะดูเป๋ๆไปหน่อยแต่ก็ต้องมาดูกันว่าในฟุตบอลรายการนี้ทั้งสองทีมจะกลับมาคงเส้นคงวาได้หรือไม่ ดูจากสถิติแล้วนะครับก็คงเป็นทางอินเตอร์มิลานนะครับน่าจะเก็บชัยชนะนัดนี้ไปแบบไม่ยาก พอได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยแต่ถ้าเบนฟิก้านะครับอยากจะเข้ารอบต่อไปจริงๆ เบนฟิก้าก็ต้องเอาชนะอินเตอร์มิลานไปให้ได้อย่างน้อยๆนะครับ3ลูกขึ้นไป แม้ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานนะครับจะมีฟอร์มไม่ดีนักในลีก แต่สำหรับบอลยุโรปแล้วนะครับพวกเขายังไว้ใจได้อยู่ ซึ่งถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเกมนี้อินเตอร์มิลานน่าจะย้ำแค้นเอาชนะเบนฟิก้าไปได้อย่างสบายๆ จบ90นาทีนะครับอินเตอร์มิลานเอาชนะไปด้วยสกอร์1-0 สรุปช่วงสุดท้ายนะครับทีมเด็ดๆที่ผมจะเลือกให้ในคลิปนี้ก็คือ แมนเชสเตอร์ซิตี้ อินเตอร์มิลาน แมนเชสเตอร์ซิตี้อินเตอร์มิลาน